เห็นบ่เนาะเห็นบ่
เห็นเห็น
กุ้งน้ำเนื้อครับผม กุ้งลวกจักหน่อย
แม่โคตรเสียยี่ห้อเลยใจตัว
มาแล้วครับพี่น้องกระมังหนึ่งอาจารย์กินนี่บ่เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
มาครับพี่น้อง น้ำพริกเนื้อวากิวครับ
วันนี้มีกุ้งมีกราฟพอดีเนาะ
ติดตามนี่ตามเกิดครับพี่น้อง เสียบครับน้ำพริกเนื้อวากิวเนี่ย ผมก็รู้เถอะ เพื่อเด็ก
ไปเลย
เออต้องจับ
เสียงครับว่าโทษเขา
พ่ออาจารย์มาหรอ
โมแมนดิมันสั่งอยู่เลย
หมดหลับเพื่อไปโรงพยาบาลกันเลย
ของเจ้ามันออกเขาไม่ได้ยินเขาเรียกว่า
นี่ไงเนาะ นอกจาก ว่า โอ้แซ่บครับมัน แซ่บกว่าผัดกะเพราตัวเราเหนื่อยเนาะเฮ็ดน้ำพริกอ่องนี่ไหม มาพี่น้องกินกันนะครับผมมา กินก็อยู่ มาเด้อพี่น้องปองไปสุขุทุกคน กินข้าวม่วงครับ ชีวิตในเมืองกรุงเกเสียพี่น้องเอ้ย ปรุงใส่ท่านปรุงใส่ พักร้าย กินหมูบัดไปตำพี่น้อง เนาะ บ๊ายบายตำครับ ซื้อกับปุ่นมา9 บาท เอาอย่าง
เป็นไงมันเขาทาอยู่
เขาท่าบ้านเรือจ้ะ
โอ้สุคือกินถ้วยหน่อย มึงเวียบเบิดเลยว่าบดนี่กุ้ง
เบิดแล้ว
ก็บอกเน่าเอ้ย กุ้งดีๆมันเอาไปเวฟจนสุกมันก็ซัวเลยบด เขาเฮ็ดกินเนี่ยมันแซ่บเขาต้องเฮ็ดสุกเฮิมๆติดๆน้อยๆอันนี้เสียเบิดเลยเสียของในมึงเนี่ย ตั้งแต่ แต่งงานก็ดีมันนี่เสีย
บ่ได้เวียนแม่ลวกมาเลยเลย
โอ้ยจะเป็นมึงขี้ลายเนาะบดโอ้บดใส่หลีเอ้ย
มันเดือนหนึ่งหรือมั้งมันบ่กล้ากินเดียว นั่นเดี๋ยวจำหน่อย เอาพี่น้อง
กุ้งโลละ500ตัวของแง่มาลวกแล้วเท่านี่ก้อย
เดี๋ยวกินเดี๋ยวยังอยู่
ลวกกุ้งนี่มันลวกมันแห้งมันกินบ่แซ่บ มันแบบว่ามัน
แข็ง
ความหวานมันหายไปหลาย หนึ่งบ่มีความนุ่มสองบ่มีความหวานของเนื้อกุ้ง
ว่า อาจารย์ กำลังมาฮอต
มันก็มีติดไปร่วมล้วนแล้ว
ไปน่วมกับไปน่วม
เย็นแผ่นไฮโลแล้ว
นี่ครับ กุ้งตัวทอดโปรตีนนี่เหลืออยู่ตัวซ้ำนิ้วก้อย
ขอบแล้ว
กลายเป็นของดีเลย ผู้จัดการแล้วเราสิมา เปิดร้านมาได้เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย <laughs> ซับซับซับผัดใส่บักเขือเทศขาย เนาะ เปิดร้านมานี่เฮ็ดไปสารพัดเลยแล้วแต่สิมีให้เฮ็ดเด้ บดห่อไปให้เมียหลีกินเบิ่งเด้ แซ่บบ่ว่าซั่นถามมัน
มากินเลยอะครับพี่
โอ้ยมึงเอาไปให้มันกิน มันสิถามหา มันสิว่าผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บเอาเฮ็ดบ่ไหว
ไม่มาเผ็ดอยู่เลย มันเข้ากันนะพี่น้องเด้อ อยู่ผู้ทุกคน แซ่บเลย
ไปอยู่
ว่าเดี๋ยวอิ่มแล้ว
อิ่มเลย
น้องกุ้งกันใหญ่พะโล้ หวานคือเก่า เอาพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว แซ่บ